เอาละครับกลับสู่สาระแต่เมื่อสักครู่ก็สาระนะ
ใช่แล้ว
ต่อไปนี้เป็นอีกหนึ่งสาระ ในรอบปี 2563 ที่กำลังจะผ่านไปนะครับ
ใช่วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ
มันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งถูกแชร์ต่อกันเยอะ
อืม ใช่แล้วพูดถึงกันเยอะมากด้วย
ไอ้เจ้าคลิปเนี้ย สามารถ บอกเล่าเรื่องราวแทนคำได้เป็นล้านล้านคำหนึ่งคลิป
หนึ่งคลิป แต่อธิบายได้เป็นล้านล้านคำ
แทนล้าน ครับ ไปชมคลิปนั้นกันครับ
เชิญค่ะ
เย้ยทุกข์ยากขวากน้ำลำเค็ญ คนยังคง ยืนเด่นดอยท้าทาย แม้นคืนฟ้า มืดจับเดือนลับละลาย ดาวยังพรายศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพราย อยู่จนฟ้ารุ่งรา
เอาละครับด้วยความเคารพคลิปเมื่อสักครู่นะครับ เป็นภาพผู้สูงวัย กอดคอร้องเพลงกับ
เด็กหนุ่ม
เด็กหนุ่มเด็กหนุ่มนั้นเป็นเยาวชนอายุ 16ส่วนผู้สูงวัยนั้นก็
ใช่ เป็นครู
เป็นด็อกเตอร์
ใช่ค่ะเป็นนักวิชาการเป็นด็อกเตอร์ถ้าพูดง่ายๆสถานะเป็นพ่อลูกกัน
เอากันให้ชัดเลยนะ
อืม พ่อลูกกัน
ขวามือในคลิปเมื่อสักครู่ก็คือด็อกเตอร์ มานะ
ตีระยาภิวัฒน์
ตีรยาภิวัฒน์
ใช่ตอนนี้เป็นรองอธิการบดีนะคะของคณะนิเทศศาสตร์มหอการค้าค่ะอืม
รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้า
ใช่ค่ะ
รองอธิการบดีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
รองอธิการบดีนะ
อืม ใช่ค่ะ
ดร.มานะนั้นนะครับเช็คประวัติพบว่าอดีตนั้นเป็นนายกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ตอนเรียนอยู่ธรรมศาสตร์ก็เป็นนายกอมทมาก่อนมีบทบาทนักกิจกรรมตัวยงคนหนึ่งเหมือนกันสำหรับอาจารย์มานะ
จบมาแล้วก็เลือกเส้นทางชีวิตของสื่อเป็นนักข่าวสายการเมืองด้วยนะ
สื่อ สายการเมืองใช่เคยทำข่าวร่วมกันที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยนะคะกับพี่มานะ ทันกันเราเด็กกว่าทันกันทันกัน
ทันกันเหรอฮะ ทันกันเหรอฮะทันกันเหรอฮะ
ทันกันค่ะ
ส่วนขวามือเด็กหนุ่มนั้นก็คือเยาวชนอายุ16ชื่อของเขาก็คือนพสิน
ตีระยาภิวัฒน์
ตีระยาภิวัฒน์นะครับ
ใช่ค่ะ
สั้นๆเลยนะ กอดคอร้องเพลงแสงดาวแห่งศรัทธาที่หน้าศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
ค่ะ
เรื่องของเรื่อง นพสินเป็นเยาวชนอายุ16ที่ถูกดำเนินคดีในข้อหา 112
112
วันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมาก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สน.ยานนาวา
ยานนาวาใช่ค่ะ
ตำรวจก็ พาไปโดยขั้นตอนก็ต้องพาไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
เยาวชนและครอบครัวกลางใช่ค่ะ
ในคลิปเมื่อสักครู่ คุณพ่อนอกจากไปเป็นกำลังใจที่สน.ยานนาวายังตามไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
ใช่
และก็ได้รับการประกันตัวที่นั่น
ใช่ก็ไปรับตัวลูก
ศาลก็สั่งปล่อยตัวชั่วคราว
ใช่ค่ะ
ในบัดดล พ่อกับลูกก็กอดคอกันแล้วก็ร้องเพลงแสงดาวแห่งศรัทธา ที่หน้าศาลเลย
ก็ร้องเนี่ยแหละค่ะเห็นกันเลยนะคะ
อาจารย์ดร.มานะได้โพสต์ข้อความประกอบคลิปที่โพสต์ดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยทำกิจกรรมนักศึกษาเมื่อ30กว่าปีก่อน
ผมคุยกับเพื่อนนักกิจกรรมว่าถ้ามีลูกจะร้องเพลงแสงดาวแห่งศรัทธากล่อมลูกนอน เมื่อ16ปีก่อนคืนแรกที่ได้อุ้มลูกชายผมร้องเพลงนี้รับขวัญเขากล่อมจนหลับพางลูบหัวน้อยๆต้อนรับเขาสู่โลกกว้าง ทุกคืนนับตั้งแต่วันนั้นเพลงแสงดาวแห่งศรัทธาคือเพลงกล่อมให้เขาหลับไหลจนถึง 3-4 ขวบถึงได้ห่างหายจากการร้องเพลงกล่อมนอนไม่เคยคิดเลยว่าวันเวลาผ่านมาจนทารกตัวน้อยเติบใหญ่เป็นวัยรุ่นอายุ 16 ปีผมจะได้กอดคอเขาร้องเพลงนี้ร่วมกันในเย็นย่ำอันโหดร้ายที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง เราล้วนเป็นกำลังใจให้กันและกันรักลูกเสมอ
ก็ คลิปนี้เรียกอารมณ์ของผู้คนได้เยอะมากๆเลย
ค่ะ
อารมณ์ที่บังเกิดจากคลิปนี้ก็หลากหลาย แล้วแต่เจ้าของอารมณ์นั้นยืนอยู่จุดไหนในทางการเมือง
ใช่จะมองในมุมไหนแล้วก็สถานะไหนในการที่จะมองกับเรื่องนี้
สำคัญที่สุดนะยืนอยู่จุดไหนในทางการเมืองฝั่งหนึ่งเขาก็ก่นด่าประณาม อาจารย์มานะ ขณะที่ผู้คนอีกกลุ่มหนึ่งอีกจุดยืนหนึ่งเขาก็
ชื่นชม
ให้กำลังใจอาจารย์มานะ
ใช่
แล้วก็ชื่นชมในจุดยืนที่ตั้งมั่น
กับสิ่งที่เกิดขึ้น
แม้30 ปีผ่านไปแม้16 ปีผ่านไป
ค่ะ
ก็ยังยืนอยู่จุดเดิมไม่ได้เปลี่ยนสมัยเป็นอดีตนายกอมท
เป็นนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวสมัยนั้นนั่นแหละ
สมัยเป็นนักข่าวการเมือง เคยมีความเชื่อมั่นอะไรวันนี้ก็ยืนอยู่จุดเดิม
ค่ะ
แต่อีกกลุ่มความคิดหนึ่งเนี่ย พลุ่งพล่านก็ด่าทอกร่นด่าเลย
ก็อาจจะด่าไปถึงพ่อแม่อะไรก็ตามแล้วแต่นะคะในมุมมองของแต่ละคน
ก็ว่ากันไป นั่นก็ว่ากันไปประมาณนั้นนั่นนะครับแต่ว่ากันที่จริงนะ ไอ้เจ้าคลิปเนี่ยแล้วก็ข้อความเนี่ยถูกโพสต์ณวันที่ ไปให้กำลังใจลูกที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
17 ธันวา
18ละ17 18ประมาณนั้น10 10 10ก็17
ใช่ค่ะหลังจากวันนั้นนะ ค่ะ
แต่มันมีอีกหนึ่งข้อความที่ เราอารมณ์ผู้คนเช่นกันนะครับก่อนหน้าคลิปก่อนหน้าข้อความดังว่านั้น อาจารย์มานะก็ได้โพสต์ข้อความอีกหนึ่งข้อความนะ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องความในใจ
จั่วหัวว่าความในใจของพ่อเด็ก16ผู้เจอคดี112
ค่ะคงต้องกล่าวอย่างจริงใจว่า บางสิ่งบางอย่างที่ลูกคิดลูกทำผมอาจจะไม่เห็นด้วย แต่ผมเคารพการตัดสินใจของลูก ผมไม่รู้ว่าผิดหรือถูกนะครับ แต่ผมสอนลูกให้มีอิสระทางความคิดให้เขารู้จักการตั้งคำถามและแสวงหาคำตอบด้วยตนเอง พร้อมกับสอนให้เขารับผิดชอบกับผลของการกระทำนั้นๆด้วยไม่ว่าจะบวกหรือลบ เรื่องคดีความคงต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมผิดถูกอย่างไรค่อยว่ากันอีกที แต่ถ้าถามถึงความรู้สึกส่วนตัวของผม เมื่อเห็นลูกวัยแค่นี้ถูกคดีการเมืองรุนแรงแน่นอนครับ ผมคงเหมือนพ่อแม่ทุกคนที่เจ็บปวดไปกับลูกทั้งรักและห่วงกังวล ในฐานะของคนเป็นพ่อแม่สิ่งที่กระทำได้ดีที่สุดในช่วงเวลาแห่งความยากลำบากนี้คือการจูงมือลูกให้แน่นพร้อมเดินฝ่าความโหดร้ายและอุปสรรคนานับประการไปด้วยกัน เรา ผู้เป็นพ่อแม่เมื่อเห็นลูกสะดุดล้มเช่นนี้ คงทำได้เพียงแค่ เป็นเบาะรองรับตัวให้เจ็บน้อยที่สุด แม้ว่าจะแลกด้วยความเจ็บปวดของตัวเองก็ตาม นั่นคงเป็นวิถีของพ่อแม่ทุกคนมิใช่หรือ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เหตุการณ์อันแสนปวดร้าวเช่นนี้ จะหยุดอยู่แค่ครอบครัวของผม ขอมันอย่าได้เกิดขึ้นกับครอบครัวคนอื่นๆอีกเลย
มีหมายเหตุนะโดยเฉพาะหมายเหตุข้อที่ 2อาจารย์มานะดร.มานะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ได้โพสต์ ในหมายเหตุข้อที่2ไว้ว่า
เป็นการย้ำ
หากสื่อจะนำข้อความในโพสต์นี้ไปถ่ายทอดต่อ รบกวนนำเสนอผมในฐานะพ่อคนหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ใช่ในสถานะนักวิชาการหรือสถานะบทบาททางสังคมหรือองค์กรที่สังกัดเพราะนี่คือเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวขอบคุณมากครับ
ชัดเจนจุดยืน
เพราะ ดร.มานะโพสต์ว่าผมไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะครับหมายถึงสิ่งที่
ลูกทำ
นพสินได้ทำไป
ค่ะ
แต่ผมสอนลูกให้มีอิสระทางความคิดรู้จักการตั้งคำถามแสวงหาคำตอบพร้อมกับสอนให้เขา ต้องพร้อม ที่จะ ยอมรับกับผลจากการกระทำนั้นๆไม่ว่าผลจะออกมาบวกห
บวกหรือลบก็ตามคือต้องรับอ่ะ
รือลบก็ตามก็เพราะโพสต์ด้วยหลักคิดอย่างนี้ตรงนี้นี่เองที่ทำให้ อีกขั้วหนึ่งทางการเมืองก็ก่นโคตรอาจารย์มานะเลย สอนลูกยังไงทำไมไม่สอนลูกอะไรก็ว่ากันไปประมาณนั้นเอาก็ว่ากันไปแล้วคงไ
ค่ะ ไม่ไปวิจารณ์รายละเอียดแต่ละครอบครัวใช่ค่ะ
ม่ลากไปถึงจุดนั้นนะครับ เราคงไม่ลากกันไปถึงจุดนั้นนะครับ แต่ด้วยความเคารพลูกชายวัย16ของดร.มานะ ถูกตั้งข้อกล่าวหา ผิด 112 ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สน.ยานนาวาถูกนำตัวขึ้นศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
112
ศาลเยาวชนก็ให้ความเมตตาก็สั่งปล่อยตัวชั่วคราว
ค่ะ
นาทีนั้นเอง ด้วยความที่เป็นอดีตนายกอมท
นักกิจกรรมอ่ะพูดตรงๆนักกิจกรรมเก่า
และด้วยความเป็นคุณพ่อจึงได้โพสต์ข้อความดังว่าเยอะแยะและที่ บีบคั้นอารมณ์ที่สุดก็เห็นจะเป็น คลิป หน้าศาลเยาวชน
กอดคอร้องเพลงกับลูกชาย
กอดคอกับลูกชายแล้วก็ร่วมกันร้องเพลงแสงดาวแห
แสงดาวแห่งศรัทธา
่งศรัทธา
ค่ะ
โดยเฉพาะ มีอยู่ท่อนหนึ่งที่
ในเนื้อเพลงใช่ไหม
ดูเหมือนอาจารย์มานะพยายามเน้นเสียงมากๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะท่อนที่บอกว่า
ขอเยาะเย้ยทุกยากขวากหนามลำเค็ญคงยังคงยืนเด่นโดยท้าทายแม้ผืนฟ้ามืดดับเดือนลับละลายดาวยังพลายศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพายอยู่จนฟ้ารุ่งราง
โอเคเอาละครับ
นี่คือเนื้อเพลงนะคะ